เว็บไซต์ AutoThailand ขอพนักเข้าสู่การทดสอบ New MG GS ใหม่ MG จัดกิจกรรมทดสอบสมรรถนะ New MG GS รถสปอร์ต SUV รุ่นใหม่ ที่มาพร้อมความโดดเด่น เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร 218 แรงม้า พร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบจัดเต็ม สมรรถนะจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามกันได้ครับ MG GS เปิดตัวด้วยรูปโฉมลงตัวในแบบสปอร์ต SUV ขนาดตัวรถถือว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป ทั้งยังมาพร้อมกับออปชั่นแบบจัดเต็ม โดยมีเลือก 2 รุ่นคือ 2.0 TD ขับเคลื่อน 2 ล้อ และ 2.0 TX ขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติสำหรับในรุ่นท็อป 2.0 TX นั้น นอกจากจะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัตโนมัติแล้ว ยังมาพร้อมออปชั่นเพิ่มจากรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้ออาทิ ไฟหน้าแบบ HID เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้า และติดตั้งหลังคาซันรูฟไฟฟ้า ที่สามารถเปิดปิดด้วยปุ่มหมุน ติดตั้งบริเวณเพดาน ภายนอกยังเพิ่มความสปอร์ตด้วย rack หลังคาดีไซน์พิเศษ ส่วนภายในนั้นจะมีการปรับเพิ่มแป้น paddle shift สำหรับการปรับเปลี่ยนเกียร์ และเบาะผู้โดยสารด้านหน้า จะสามารถปรับได้ 4 ทิศทาง New MG GS ทั้ง 2 รุ่น ยังมาพร้อมระบบเทคโนโลยีสื่อสารอัจฉริยะ Incarnate เวอร์ชันใหม่ ที่มาพร้อมฟังก์ชันหลากหลายเพิ่มเติมได้แก่ การโทรเข้าโทรออก รับสาย รับข้อความ หรือแม้กระทั่งการแชร์สัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สาย และยังมาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว พร้อมเครื่องเสียงคุณภาพดี ในด้านของระบบกันสะเทือนของ New MG GS ด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังนั้นเป็นแบบอิสระ Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลง New MG GS มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 218 แรงม้าที่ 5,300 รอบ แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 2,500 ถึง 4,000 รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ Twin Clutchtronic Transmission 6 สปีด พร้อมโหมดสปอร์ต และที่สำคัญยังสามารถรองรับเชื้อเพลิง E85 ได้อีกด้วย ช่วงทดสอบ New MG GS กับทีมงาน AutoThailand สำหรับกิจกรรมทดสอบ New MG GS ครั้งนี้ ใช้เส้นทางไปกับกรุงเทพกุยบุรี ระยะทางกว่า 600 กิโลเมตร โดยจะมีจุดแวะพักให้สลับผู้ขับขี่ และสลับรถทดสอบ ซึ่งมีรถทดสอบให้เราได้ทดลองขับขี่กันทั้ง 2 รุ่น เริ่มต้นขับขี่ทดสอบกันที่ New MG GS รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นแล้วว่า ความแตกต่างจากรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนั้น หลักๆ ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน ส่วนเครื่องยนต์นั้นจะเป็นตัวเดียวกันก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารในตำแหน่งผู้ขับขี่ ตำแหน่งการนั่งรวมถึงเบาะนั่ง ให้ความกระชับนุ่มสบาย เริ่มออกตัว ก็พอสัมผัสถึงพละกำลังจากเครื่องยนต์เทอร์โบ 218 แรงม้า ที่สามารถให้การตอบสนองได้ค่อนข้างดี อัตราเร่งทำได้ค่อนข้างต่อเนื่อง แต่จะมีบางช่วงในการ kick down เร่งแซงนั้น จะมีจังหวะรอรอบอยู่บ้าง เรียกว่าถ้าเผื่อจังหวะและคุ้นกับการทำงานของเกียร์ โดยค่อยๆเติมคันเร่งก็สามารถให้การขับขี่ที่น่าพอใจเลยทีเดียว ด้านการบังคับควบคุมพวงมาลัยนั้น สามารถปรับความหนืดได้ตามความเร็วทำให้ช่วงที่ใช้ความเร็วสูง เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ แต่จากการสังเกต ตัวพวงมาลัยจะมีระยะฟรีบ้าง ซึ่งถ้าใช้งานบ่อยๆ ก็น่าจะคุ้นชิน และใช้งานได้เป็นปกติ ในด้านของระบบช่วงล่างนั้น การนั่งโดยสารใน MG GS รุ่นขับ 2 ล้อนั้น ช่วงแรกรู้สึกถึงความกระด้างมาก โดยพยายามสังเกตอาการ และได้พูดคุยกับผู้ร่วมทดสอบ เราต่างลงความเห็นว่าอาการแบบนี้ไม่น่ามาจากตัวรถ น่าจะมาจากลมยางที่แข็งเกินไป จึงสอบถามทีมงาน MG ก็พบว่ายางคันนี้เติมลมยางมาเกินกำหนด หลังจากปรับเช็คลมยางกันเรียบร้อยแล้ว อยากจะบอกว่าเหมือนขับรถคนละคันกันเลยทีเดียว เมื่อถึงจุดแวะพักที่โชว์รูม MG Prime Auto สามพรานซึ่งจะมีการสาธิตการทำงานของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งโดยปกติแล้วจะขับเคลื่อนด้วย 2 ล้อหน้า และเมื่อระบบ traction control ตรวจพบการลื่นไถลที่ล้อหน้า จะส่งกำลังไปยังล้อหลังอัตโนมัติ และยังสามารถสั่งขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 50-50 ด้วยการกดปุ่มที่บริเวณคอนโซลเกียร์ ระบบจะส่งกำลังไปยังล้อหน้าและล้อหลังทำให้สามารถขับผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ง่ายดาย โดยระบบนี้จะทำงานที่ความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยถ้าเราขับขี่ด้วยความเร็วสูงกว่านั้น ระบบจะตัดการทำงานเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อโดยอัตโนมัติเช่นกัน ส่วนในช่วงที่ได้เปลี่ยนมาขับขี่ทดสอบ รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ด้วยเครื่องยนต์ที่เป็นสเปคเดียวกัน 218 แรงม้า ความรู้สึกจากการขับขี่อัตราเร่งนั้นไม่แตกต่างกัน แต่ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ จะปรับเซตช่วงล่างมาค่อนข้างหนึบกว่าทำให้การขับขี่ในทางโค้ง หรือการปรับเปลี่ยนเลนทำได้มั่นใจขึ้น และในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนี้ จะเพิ่มความสะดวกสบายด้วยแป้น Paddle Shift ที่พวงมาลัย มาให้ใช้งานปรับเปลี่ยนเกียร์ แต่ใช้งานได้เฉพาะโหมด S เท่านั้น ซึ่งในการเริ่มใช้งานนั้น ต้องโยกคันเกียร์มาที่โหมด S ก่อน โดยความรู้สึกจากการใช้งานแป้น Paddle Shift นั้น ถือว่ามีการตอบสนองที่ค่อนข้างช้า รวมถึงการ change เกียร์ช่วยลดความเร็ว จะรู้สึกถึงการมีแรง engine brake ที่ค่อนข้างน้อยไปหน่อย ต้องอาศัยการเบรกเท้าเป็นหลัก จึงจะให้การขับขี่ที่มั่นใจมากกว่าสำหรับความรู้สึกของการนั่งโดยสารที่เบาะหลังนั้น ถือว่าเป็นจุดเด่นของ New MG GS ที่นอกจากจะมีพื้นที่กว้างพอตัวแล้ว ตัวเบาะยังสามารถปรับเอนได้ ซึ่งตรงนี้จะเหมาะมากในเวลาที่ใช้เดินทางในระยะทางยาวๆ ส่วนในเรื่องการเก็บเสียงรบกวนนั้น โดยเฉพาะเสียงลมปะทะทำได้น่าพอใจ แต่กลับได้ยินเสียงของยางบดกับพื้นถนน ที่ดังเล็ดลอดเข้ามาให้ได้ยินที่ช่วงท้ายรถมากกว่า ในด้านอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนั้น New MG GS ทั้งสองรุ่น สามารถทำตัวเลขได้ค่อนข้างใกล้เคียงกัน จากการสังเกตและการนั่งโดยสารรวม 3 คน สามารถทำตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่ 10-11 กิโลลิตร ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ New MG GS รถสปอร์ต SUV ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.0 ลิตร 218 แรงม้า พละกำลังที่ถูกส่งออกมาผ่านระบบเกียร์ TST แบบ 6 สปีด สามารถตอบสนองการขับขี่ใช้งานได้สนุกพอตัว แต่ตรงนี้ต้องขอบอกว่ายังชอบความรู้สึกในเกียร์ MG5 Turbo มากกว่า โดยถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนั้น ออปชั่นจะมากันแบบจัดเต็ม แต่ถ้าชอบความอเนกประสงค์และเน้นการใช้งานกับสภาพเส้นทางที่ไม่ลุยอะไรมากนัก New MG GS รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ก็น่าจะเหมาะกับความต้องการ และยังมีค่าตัวถูกกว่าร่วมแสน เอาเป็นว่าหาโอกาสไปทดลองขับขี่ และเลือกเอาตามความต้องการที่ใช้งานกันเลยครับ